สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดวานมีอัปเดตข่าวนะคะเกี่ยวกับการถ่ายทำซีรีส์จีน costume โบราณเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่นสองมาฝากนะคะก็อัปเดตกันหน่อยตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะพวกเราไม่ลืมนะพวกเรารออยู่นะคะ แต่ว่าก็หมายมีความแบบเรียกได้ว่าใจสั่นเหมือนกันถ้าจะต้องรอซีซั่นสองถึงห้าปีเหมือนเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะโอ้ยตายตายตาย <laughs> สำหรับใน episode นี้บอกเลยข่าวไม่ค่อยดีนะคะก็คือมีการเลื่อนนะคะการเปิดกล้องถ่ายทำไปอีกแล้วนะคะเพราะว่ายังไม่เสร็จค่ะบทละครยังไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมีแบบดาราใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมด้วยนะคะสำหรับคุณจางรั่วหวินนะคะพระเอกของพวกเรายังคงอยู่นะคะท่านอ๋องค่ะและท่านพ่อนะคะยังคงอยู่แล้วก็ตัวละครแบบสำคัญสำคัญบางตัวก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะแต่ว่าก็มีตัวละครบางตัวที่ถูกเปลี่ยนไปนะคะแหมก็ไม่อยากจะให้ตัวละครที่แบบพวกเรา รักใคร่เนาะอย่างชิงเหนียวหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่อยากจะให้เปลี่ยนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อข่าวเป็นอย่างไรบ้างนะคะหวานอัปเดตให้จากบน Sohu Entertainment นะคะก็คือว่านะคะการจัดเรียงข้อมูลนะคะต่างๆแล้วก็การเตรียมการต่างๆเนี่ยมีความล่าช้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็คุณจางลั่วอิ่นเองก็เลยต้องไปรับเรื่องอื่นนะคะแสดงขั้นไปก่อนก็คือไปเปิดกล้องถ่ายทำไปก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยก็มีการบุ๊กกันไว้ว่าเออเหมือนกับจะเปิดกล้องละเดือนสิงหาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะแต่ว่าก็ถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ยังไม่มีกำหนดเลยนะคะเพื่อนๆอืมแล้วในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นนักเขียนบทท่านเดียวกันนะท่านนี้ก็เป็นผู้อาวุโสแล้วเนาะท่านก็มีความโดนเร่งให้เขียน <laughs> ให้เขียนเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นที่สามค่ะเพื่อนๆก็เลยทำให้แยกร่างไม่ได้มั้งก็เข้าใจเนาะมันต้องใช้สมองในการที่จะนั่งเขียนบทให้มันเจ๋งๆแจ๋วๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะสิ่งที่โดนเลื่อนไปนั่นก็คือนี่เลยนะคะดาบพิฆาตกลางหิมะนะคะแล้วก็วันเวลาที่แน่นอนในการเปิดกล้องยังไม่มีแต่บอกเป็นช่วงได้ค่ะนั่นก็คือช่วงหกเดือนหลังของปีหน้านะเพื่อนๆปีหน้าคือปี สองพันนะคะยี่สิบห้า นั่นเอง ถ้าเป็นปีแบบสากลคศเนาะสองพันยี่สิบห้านะคะฟังแล้วก็โอ๊ยตายแล้วนะต้องเอามือเนาะเอามือดันดันผิวหน้าขึ้นไปอีกนะคะเดี๋ยวหน้าจะร่วง <laughs> คอลลาเจนตกนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันดีๆเดี๋ยวไม่ได้ดูครบๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหันท้าชะตาฟ้าซีซั่นสามไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตกลางหิมะค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีหวังเลยนะคะที่ดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่นสองนั้นจะเริ่มถ่ายทำได้ในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็มีแฟนๆก็ต่างก็คอมเมนต์ประมาณว่าเสียใจจังเลยเสียใจจังเลยนะคะแล้วก็ เออแต่เพื่อนๆก็ต้องแบบทำใจนิดนึงอะถ้าเราจะรอคิวของคุณจางลั่วอินด้วยอะไรด้วยนะคะก็ควรที่จะก็ควรที่จะแบบรอได้แต่ทีนี้ก็มีข่าวหนึ่งเพื่อนๆข่าวนี้ไม่ confirm ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันก็อยู่ในเนื้อข่าวเดียวกันนะคะของทางโซฮูก็บอกว่าคุณจางลั่วอินเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมทีมนักแสดงด้วยซ้ำไปนะคะโอ้ยตายแล้วไม่จริงใช่ไหมแล้วใครจะดูถามหน่อยถ้าไม่มีคุณจางลั่วอินแสดงในเวอร์ชันนี้นะคะเวอร์ชันที่เป็นซีซั่นที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อข่าวพูดถึงประเด็นนี้ว่าอย่างไรนะคะในซีซั่นที่สองนะคะของดาบพิฆาตกลางหิมะเนี่ยก็เป็นความคาดหวังของผู้ชมจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ประกอบกับนะคะข้อมูลไฮไลท์โครงเรื่องซึ่งมันมีนวนิยายต้นฉบับซึ่งอ่านแล้วก็มันมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาตั้งแต่เนิ่นๆนะเออจริงเพราะว่าเรื่องนี้ก็อ่านตามมาเรื่อยๆจนจบไปตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆหวานทำไฮไลท์สรุปประเด็นไปจนจบเรื่องแล้วนะสำหรับเรื่องนี้นะคะไฮไลท์เด่นๆมาหมดแล้วค่ะก็เอาเป็นว่านะคะเอ่อชูเฟิงเหนียนเองนะคะก็เรียกได้ว่าต้องเดินทางไปเป่ยหมางแล้วกันสำหรับซีซั่นที่สองเขาต้องไปเพียงลำพังก่อนนะคะแล้วก็ต้องไปพัวพันนะคะกับเรื่องราวของจริงๆเขามีผู้หญิงในฮาเลมของเขาอะเยอะนะเป็นคราวนี้ไปเนี่ยมีฮาเลมอันหรูหราเลยแหละแต่ว่า <laughs> แต่ว่าเนาะจากที่เราดูทรงจากในซีซั่นที่หนึ่งนั้นในในละครคงจะให้มีเมียเดียวเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับเอ่อฉีเฟิงเหนียนเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ขอให้ on air มาเถอะอะไรก็ดูนะคะอืมแล้วก็พวกเราที่แบบเอออยากจะจินตนาการไปกว้างๆไกลๆนะคะไม่ no สน no care ทำไมพระเอกต้องมีเมียคนเดียวนะคะไม่สนใจค่ะไปอ่านนิยายกันได้นิยายมันมากเลยนะเพื่อนๆเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนับสนุนให้อ่านกันนะคะอ่านเถอะสนุกถึงแม้ว่ามันจะหลายเล่มจบก็ตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือเจี้ยนหลายเพื่อนๆไปอ่านไว้เลยนะมันมันอ่ะเจี้ยนหลายสนุก <laughs> เออตอนอ่านนั้นวางวางไม่ลงเลยนะคะมีเขาเรียกว่ามีอันเหรียญเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าถอดเหรียญอะไรเงี้ยเท่าไหร่เราก็ไม่ไม่แคร์นะ <laughs> เก็บเงินมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเอาไว้อ่านนิยายนะคะเอาละค่ะเอาล่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็มีกำหนดว่าเป็นช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้ามาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้เปิดกล้องไหมนะคะแล้วก็อ่ะปีหน้ามันในไทยมันก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อโอกาสที่จะได้ดูเนาะก็ในเมื่อมันถ่ายครึ่งปีหลังมันก็เออไม่ได้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนก็ต้องหวังนะคะหวังว่าจะได้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอ้นี่พูดเลยกันน่ะพูดล่วงหน้าไปอีกตั้งสองปีโอ้ยเหนื่อยเออก็ใช้ภาษาแบบเพื่อนๆกันและกันบอกว่านี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นการรอคอยที่บ้าบอโคตรๆเลยนะคะบ้าบอจริงๆไม่มีทีมอื่นแบบคือยังไงดีอะฝ่ายผลิตใช้กองเดียวกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะส่วนใหญ่จะเป็น กองของหันทาใช่ไหมแล้วก็พระเอกก็คนเดียวกันใช่ไหมล่ะโอ้โหค่ะทีนี้นะคะทางด้านของพระเอกนะหวั่นว่าเขาก็คงมีความคิดเช่นเดียวกันกับพวกเราเนาะจะให้มาแบบดึงหนังหน้าหลอกให้มาเป็นพระเอกนะคะเป็นฉีเฟิงเหนียนผู้ทรงเสน่ห์อีกเนี่ยให้รอไปอีกนานๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการหล่อที่บ้าบอเช่นเดียวกันนะคะพระเอกของพวกเราก็เลยมีข่าวว่าอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะเปลี่ยนตัวพระเอกนะคะ <laughs> โอ้ยตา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 ยอ่านะคะก็ถ้าเปลี่ยนตัวพระเอกไม่เป็นคุณจางรั่วอินแล้วใครจะดูนะคะแต่ว่าหวั่นว่าเคลียร์ได้เคลียร์ได้เพราะว่ากองนี้เขาสนิทกันนะเออสนิทกันแต่รุ่นพ่อลงมาเลยนะคะเออแต่ว่าคุณจางรั่วอินของพวกเราก็ไม่ได้สนิทกับพ่อเขาเท่าไหร่ใช่ไหมเออแต่ก็คนในครอบครัวเดียวกันโอ้ยไอ้หวานเอ้ยแกจะบ่นอะไรเรื่องของเขาอะเอาเป็นว่านะคะมันก็เป็นเรื่องราวของช่วงเวลาจังหวะชีวิตโน่นนี่นักแสดงนำนะคะของเรื่องนี้ห้าคนจะมีคุณจางรั่วอินคุณหูจินนะคะคุณหูจินนี่เล่นเป็นพ่อไงท่านอ๋องของจางรั่วอินนะคะซีซั่นที่สองน่าจะน่าจะตุยแน่ๆเลยนะคะแล้วก็มีคุณจางเทียนอ้ายนะคะแล้วก็มีคุณหลงจื่อซานแล้วก็มีคุณเกาเหวยกวงนะคะนี่คือตัวที่แบบเด่นเป็นตัวยืนเรื่องเอาไว้ก่อนนะคะนี่ก็เหมือนกับว่าโอเคในช่วงแรกนี่มีการยืนยันสุดๆเลยนะคะว่ากลับมาแน่ๆกลับมาแน่ๆกลับมาแน่ๆ <laughs> อันนี้คือในช่วงแรกนะเพื่อนๆช่วงแรกนะคะแต่ทีนี้พอมันไม่ได้เปิดกล้องในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะมันก็เลยมีข่าวมาว่าเนี่ยแหละเหล่าบรรดาห้านักแสดงซึ่งเป็นนักแสดงห้าคนหลักที่เคยเหมือนกับ confirm เอาไว้แล้วว่ามาแน่ๆเนี่ยก็มีความเขาเรียกว่าสั่นคลอนใช้คำว่าสั่นคลอน เดี๋ยวคิดดูก่อนนะอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคุณหูจินเองนะคะแล้วก็คุณจางเทียนอ้ายนั้นก็เรียกได้ว่าแบบเป็นไฮไลท์ของเรื่องเนาะออกมาทีไรก็จะมีเพลงประกอบเป็นของตัวเองแล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้พวกเรามีความหลงไหลในตัวละครนะคะเอาล่ะทีนี้สำหรับตัวละครที่แบบมีข่าวมาโดยตลอดว่าเปลี่ยนแน่ๆนั่นก็คือนางเอกนะคะซึ่งเวอร์ชันที่หนึ่งนะคะซีซั่นแรกนั้นจะเป็นคุณหลี่เกิงซีนะคะแล้วก็มีตัวละครที่โอ้โหขวัญใจหนุ่มๆหลายๆคนที่ดูเรื่องนี้คือชิงเหนียวนะคะแล้วก็มีติงเสี่ยวอิงรวมทั้งคุณเพ่ยหนานเหวยนะคะโอ้เพ่ยหนานเหวยอาจจะเปลี่ยนเนาะเพราะว่าปกติตอนที่แสดงนะคะแสดงที่เราแบบปรากฏตัวเผยหนานเหวยออกมานี่ก็ก็คือดูดูมีอายุแล้วอ่ะเออหรืออาจจะเป็นที่การแต่งหน้าว่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าถ้ามาเล่น <laughs> เราได้ on air ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ก็คง ไม่น่าจะไหวเนาะเอาเอาละค่ะแล้วก็มีคุณซุยจินโปนะคะก็เรียกได้ว่า ไม่มาเออไม่มาอันนี้เป็นทีมที่ไม่มานะคะสำหรับคุณติงเสี่ยวอิงเองนะคะที่รับบทเป็นชิงเหนียวเนี่ยโอ้ได้รับการพูดถึงเยอะเลยนะคะก็ก็มีผู้ชายเนาะผู้ที่เป็นผู้ชมผู้ชายเนี่ยอยากจะให้เธอกลับมาอีกนะคะแล้วจริงๆแล้วคือติงเสี่ยวอิงเนาะหลังจากเรื่องนี้ไปอะค่ะก็ไม่มีผลงานโดดเด่นเรื่องไหนเลยนะเพื่อนๆคือมันอยู่ที่ค่ายจริงๆนะคือค่ายนั้นแล้วก็ investor จะสนับสนุนหรือเปล่านะคะถ้าตอนนั้นมีการสนับสนุนต่อเนื่องมาตั้งแต่จบเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่นหนึ่งเนี่ยเราคงจะได้เห็นผลงานของติงเสี่ยวอิงมากๆเลยนะคะเพราะว่ากำลังคือปกติตีเหล็กเขาต้องตีตอนร้อนๆใช่ไหมแต่นี้ไม่มีการหยิบเหล็กมาตีแต่ใดๆนะคะก็เงียบไปเลยนะคะก็ทำให้กระแสก็แผ่วลงไปมากเลยค่ะทีนี้นะคะนางเอกเนาะนางเอกของเรื่องนะคะมีการแบบลือกันให้ Z ค่ะเออทำไมถ้าไม่ไม่เป็น เอ็กซ์ วาย นะคะต้องเป็น Z ลือกันให้ Z นะคะว่าเป็นคุณเฉินเหยานั่นเองนะคะก็เฉินเหยานะคะในเรื่องนี้ก็คุณเฉินเหยาจะเป็นนางเอกรูปร่างหน้าตาแบบคนจีนชอบกันก็คือหน้าแหลมๆหน้าเรียวๆนะคะก็เอาเป็นว่าในชุดแต่งกายแบบจีนคอสตูมโบราณก็โอเคอะได้อยู่นะคะจริงๆแล้วจะมีฉากลั่นกองรบไหมนะไอซีซั่นที่สองเนี่ยนะคะอยากได้หวังฉูรันมาลั่นกองรบหน่อยนะคะ <laughs> เออในบทของเจียงหนีเนาะคงจะเท่ไม่เบาเลยนะคะเพราะว่าเธอนั้นต้องแบบยังไงดีไปยกฐานะเนาะเป็นจักรพรรดินีผู้ครองแคว้นแคว้นฉู่นะคะจากนั้นแต่ว่าครองอยู่ไม่นานค่ะเพราะว่าตัวของนางเองไม่มีกองสนับสนุนเลยนะคะก็ต้องเรียกได้ว่ามันก็ต้องล่มสลายไปอยู่ดีอะสำหรับแคว้นของนางนางถึงจะได้มาอยู่กับพระเอกได้อะนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ถ้าเฉินเหยาได้นะคะเราก็มาดูให้ให้ให้ได้ดูแล้วกัน <laughs> ขนาดที่ว่าแบบมีข่าวว่าเปลี่ยนพวกเราก็โน่นละเขาเลื่อนไปนู่นเลยนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากว่าจะได้ดูแล้วเพื่อนๆค่ะอืมโอ้ยตายตายนี่หากว่าคุณเฉิงเหยานะคะมารับบทเป็นเจียงหนีได้จริงๆนะคะก็ด้วยรูปลักษณ์ของเธอเองเธอมีความน่ารักน่ารักอย่างเนาะก็เอาเป็นว่าก็ได้อยู่นะก็เอ่อเคมีต้องรอดูนะคะเพราะว่าปกติคุณจางรั่วหวินของพวกเรานั้นเขาก็ไม่ได้เล่นบท love scene อะไรอยู่แล้วนะคะอย่างเรื่องหันทานี่เขาก็เพิ่งจูบในจีน costume โบราณแทบจะเป็นแบบเรื่องแรกๆเลยเนาะเนี่ยที่เขาจูบแต่ว่าเพื่อนสนิทมากเลยนะคะสำหรับคุณหลี่ซินจูบกับเพื่อนสนิทนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวมารอดูเคมีนะคะของคุณจางรั่วหวินกับทางด้านคุณเฉิงเหยานะคะก็ในซีซั่นที่สองนะคะก็รอว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะคะก็เอาเป็นว่านะคะสรุปประเด็นสำคัญก็คือว่าหนึ่งค่ะดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่นที่สองไม่มีการเปิดกล้องในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาตามที่เคยเป็นข่าวมาแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วก็มากระพือนะคะหือโหมกันใหญ่เลยในช่วงที่ on air หันท้าซีซั่นสองนะคะอ่ะสองนะคะมีข่าวลือมากระทุ้งหัวใจคนอีกนะคะก็คือจะเปลี่ยนตัวพระเอกนะคะเพราะว่าพระเอกจะ say no นั่นเองค่ะแต่ณจุดนี้หวานว่าเคลียร์ได้ <laughs> หวานว่าเคลียร์ได้นะคะ ก็ต้องเป็นคุณจางรั่วอินอยู่ดีนะคะ แล้วก็สามค่ะนางเอกนั้นนะคะได้ มีการพูดคุยกันนะคะ ว่าจะเป็นคุณเฉิงเหยามารับบทเจียงหนีนั่นเองนะคะ ส่วนเหล่าบรรดาฮาเลมอื่นๆนะคะ ยกเว้นบทของคุณจางเทียนอ้ายแล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงออกมานะคะ ส่วนตัวละครที่ไม่มาแน่ๆนะคะ ก็จะเป็นตัวละครคุหลี่เกิงซีเนาะคุณ ติงเสี่ยวอิงจากบทชิงเหนียวนะคะ แล้วก็มีเผยหนานเหวยที่รับบทโดยคุณซุนจินโปไม่มานะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวหวานจะคอยอัปเดตให้นะคะ เพื่อนๆจะได้มีกำลังใจในการดูแลรักษาสุขภาพกันต่อไปนะคะ รอดูซีรีส์ค่ะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขทุกๆวันเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ